อยู่กับแพนด้าเลย เดินเข้าไปหาสุพรรษาได้ไหมคะ
ต้องรอควันสินด้วยครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ วันนี้คุณ
ภาษา
FC คุณ
แม็กกับมดครับ
แม็กกับมดนะครับ วันนี้มาจาก
พิษโลกครับ
พิษณุโลกนะครับ ผม เดินทางมาที่ซุ้มของเรานะครับ มาหาน้องช้างก็จะมาลอดท้องช้างด้วย
ไปครับมาเลยครับ
อ่ะไปกับควานศิลป์เลยครับ ไปหาสุพรรษาที่ ข้างในโรงครับข้างใน
ไปทางนั้นเลยเหรอมาทางนี้ได้ไหมอะ
ทางนู้นเข้าลำบากครับผม ก็จะมาลอดท้องพ่อใหญ่ด้วยนะครับ
มาเลยครับมาใกล้เลยครับ
สุพรรษาเจอกันรอบหนึ่งแล้ว
มาเร็วมาเร็วพี่โอ้ย
ตอนรอบที่สอง
ได้ยินเสียงพ่อไม่ได้ครับนี่
ไม่บนอีกเนี่ย
อ้าว
ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูกตอนนี้น่ะ
โอ้ยมาพ่อใหญ่ไหมดูงาสิ
พ่อใหญ่มาแล้วพ่อใหญ่
เอามาจับใกล้ๆได้นะครับไม่เป็นไรหรอกครับ
กลัว
มาเลยครับไม่เป็นไรหรอกครับ
สัมผัสก่อนครับมาสัมผัสก่อน
จับได้ครับนี่
มาถึงแล้วมาสัมผัสก่อน
สา จำกันได้เปล่า
ขาทำไมหันก้นนะลูกฮะ
กินอ้อยอยู่ครับกินอ้อยอยู่
สาไม่สนใจพี่เลยสาจำกันได้ไหมลูก
พี่มดมาหาเร็ว
เนี่ยขาเร็วขาเร็ว
น่ารัก
เอาเดินไปเดินไปหันไปหันไป
อ้วนมากเลยกลัว
เดินไปเอา ไม่เป็นไรหรอกครับ
มาเลยสุพรรษาเขาชอบน้องหมาอยู่
มาจับ
เขาเล่นกันบ่อย
เอา
เขาจำมือหน่อยเขาจำมือกินห่วงกิน
กำลังกินนะครับ
นี่
อ้าว
น่ารักมากเลย เดินทางมาไกลด้วยนะครับ
เจอเนี่ยเรามาหากันเจอแล้วนะ เรามาหากันเจอกันนะ
เห็นว่าหลงทางด้วยใช่ไหม
ครับหลงครับ
หลง เข้าไปในป่า
ก็เจอแล้วแหละตอนนี้
มามาจับดีเลยจับดีเลย
หมูเสียงกิน
กำลังหิว
ชอบ
กำลังกินเลยครับ
อยู่ก็ควร อันนั้นท้องเหรอคะ
สุพรรษา
นู่นท้องเหรอ
นั้น
แม่เขา
อ๋อแม่เขา
แม่กำไร
ทางกันยังไง
แล้วก็พี่สาว พี่ต้นอ้อ อยู่ด้วยกัน
สุพรรษาหนูโตเป็นสาวแล้ว
อ้าว
เป็นสาวแล้วตอนนี้ก็9 ปีได้มั้ง
ดูตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ไปรับพี่ฟิล์มไปโรงเรียน
ครับผม
โตเป็นสาวแล้วเนี่ย
เออหาง
เดี๋ยวจะพาไปลอดพ่อใหญ่ก่อนเนาะ
ป่าไปรอดพ่อใหญ่
ครับเดี๋ยวจะมืดก่อน
อาจจะมาเช็ดด้วยค่ะ
เดี๋ยวตะวันจะตกดินก่อน เสือพรรษา
ก็ ต่อไปก็จะเป็นการ ลอดท้องพ่อใหญ่นะครับนี่
ไม่เป็นไร
เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
ไปรถพร้อมกันเลยบอก
นี่นะครับ
คนละรอบ
จะลอดคนละรอบนะครับ นี่นะครับ
มาครับ
นี่นะครับ
ไม่เป็นไรครับพ่อใหญ่ใจดี ขอ
โอ้ยหัวใจก็
รองเท้าเนาะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับผม นั่งลงครับ อธิษฐานปรารถนาเลยนะครับผม
ก็วันนี้ก็คุ้มนะครับมาตั้งไกลเลยนะครับนี่
สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยอาจารย์พรพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเถ่าพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเสลียง มามะมาจาตุบตัดตุนะกุจะกุเตเจ้าเตือนกับหลวงพืชเด้อบารมีคตสารช้างใหญ่พอใหญ่สีทับไทยเออเนี่ยดมดาประทานพร อันคนหมดเด้อแน่เราเดินทางจูพิษณุโลกกุศลพรพอใหญ่เด้อแน่กิมนาก็มาคนรักคนหลงคนนิยมชมชอบคนหักคนหอมคนเมตตากรุณาเด้ออันชนะศัตรูโมมานเจนเคบะจระเปอเด้ออันเชิญพระครูประกำแสงจูดมดาประทานพรพระว่าพิธีลอดทองช้างเด้อไงแน่เด้อพอใหญ่สีทับไทยเอ้ยแน่คุยจอบสมกว่ากว่าใจอุดมสมบูรณ์พูนสุขเด้อแน่กิมนาก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงเด้อสามรอบเด้อพอใหญ่เด้อดมดาประทานพรเด้อ ก็อธิษฐานไปด้วยนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณรถล่องใต้ท้องคชสารพายสีทับไทยดลบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตราขจัดปัดเป่าสิ่งอันตรายใดๆทั้งปวงมาลายหายสิ้นเด้อหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยที่พนักแคล้วคลาดปลอดภัยชนะศัตรูโมมันเจนเชื่อบะเจระเปิดเด้อในอันวาจาว่าคตาเกินมั่งมีสีสุขมีความสุขความเจริญสมบังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อการงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลเจริญรุ่งเรืองอนาคตสดใสปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ ให้มีกำลังวังชาดุดังพญาคชสารเด้ออิติบูชาจะมาราชาสัพพะสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายานดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะบารมีคชสารช้างใหญ่พลายสีทับไทยเออเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ รวยรวยรวย โอมสีคเนสายนามหะสาธุสาธุสาธุ ลูกงาครับลูกงา ลุกขึ้นลุกขึ้นยาวๆ3 ครั้งเข้าไปครับเข้าไปข้างใน แล้วก็เสยผมเสยอะไรครับจะได้ชุ่มเย็นครับผม คือพ่อใหญ่ตัวจริง แล้ว
ครับอันนี้พี่ผู้ชายไปเลยครับ
มาเลยครับ คุณแม็กใช่ไหมครับ ครับ บินมา ถอย ถอยสิถอยถอยบิน นั่งลงครับตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานปรารถนานะครับผม จับชายเสื้อมาเลยครับจับมา สาธุเด้อเนี่ยเทลพลพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเทาพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเสดียงมอมะมาจาตุมาตับกุณะกุจะกุเทเจ้าเสือนกำลวงพืชเด้อสมซาเด้อแน่ นางควายคุณแม็กเด้อหลอดทองช้างพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI แน่เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีต่อชะตาบูชาโชคจิบนาคชนะศัตรูโมมานเจนเชบะเจระเปิลแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงเด้อวลอยจิตสมประกอบตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อทำมาค้าขึ้นเจริญในโภคทรัพย์ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไว้ใช้หมดเด้อสาธุเด้อครูบาอาจารย์เด้อพระครูประกรรมเอ้อแน่นุกอยดาวนุตวดตู้มาเสือมาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกำลังเจียงคุณะกุจะกุเทพสิทธิประสาทพรเด้อนั่งไฟรถทองช้างเป็นลำดับต่อไปเด้อสาธุเด้อ การรถสามรอบเด้อหนูเท้าเอ้อแน่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะฮะ
ณรถลองใจทองคชสารพลาย SRITHAPTHAI ดลบันดาลโชคลาภวัฒนาเงินตราขจัดปัดเป่าเสนียดอะไรใดๆทั้งปวงมาลายหายสิ้นเนื้อให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อชินะชินะศัตรูโมมานเจนโซบะเจบะเปิลคุ้มครองเด้อ สาธุเด้อพระพุทธเจ้าอยู่ถึงหัวรักษาภูคาสาธุพระธรรมเจ้าอยู่ถึงหัวรักษาภูคาสาธุพระสังฆเจ้าอยู่ถึงหัวรักษาภูคาพุทโธธัมโมสังโฆอิสวาสุอิสวาอิอิกะวิติติวิกะอิมะอะอุอุมะอะจะทองมาจะคำมาจะเงินมาจะทาวโรตีบารมีหลวงปู่ทองมาทาวโรเออนี่ปกปักรักษาคุ้มครองเด้อให้เงินไหลน่องทองไหลมาบ่ขาดใจกินบ่ไว้ใช้บ่หมดเด้อพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เอ้ย ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย อายุเฮงเฮงเจริญมีกำลังวังชาสัมปยาพุทธสารพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เด้อ โอมสีคเนสายะนะมะฮะสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวยืนถ่ายภาพครับผม คนละข้างอ่ะเอามา ถอย เดินมา ฝั่งนู้นนี่ครับผม
ไม่ไปฝั่งนู้นต่อไปก็ได้
ถอย เดินท่อ มาเลยครับยืนใกล้ๆเลย ขยับมาตรงนี้
ลุง ไทยโต๊ะกลมนี่บ่
ฮะ
ไทยเลยบ่
นี่
อะ
อันนี้วิดีโอตัวนี้
ไปเลยครับเอา
โอ้ไทย
ถ่ายคู่กันเอา
ได้
จ้ะ
อ่ะ
ไปบอกสิ
ได้อยู่
ถ่ายวิดีโอวะ
ถ่ายนำ
ถ่ายกดภาพนั่นบ่
กดนำ
โอเค
ถ่ายให้หน่อยได้
ได้ กูถ่ายเลย โอ้ เอาถอย ไม่ต้องกลัวพ่อใหญ่นะครับ อันนี้ปากไปใส่งานเหรอวิ่ง เก็บเป็นซาลังแกงงานเหรอ ถอย
ครับ
ถ่ายสามคนพวกเราอ่ะมาเอา
เอา
ขยับมาครับขยับมาเอานิ่ง
ก็จะกายถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับนี่ ถ่ายคู่กับพ่อใหญ่นะครับ
เดี๋ยวชูมองภาพหนึ่งเนาะสวยๆเนาะ ชูมอง
ใช่ตรงนี้ดี
เอามานี่
บนสูง
มันสูง
บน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 
นี่นะครับ นี่ก็ action ด้วยนะครับนี่
บนสูงบน บนสูง บน
มีชัดกว่าตรงนี้
บนบน
อ่ะ
เอาละโอเค
ครับ
สวย
เก็บภาพสวยๆด้วยนะครับ
สวยจังเลย
ดูดิดูเอา
ดูเอา
ขอบคุณค่ะ
ได้คลิปยามลุ่งเรื่องนี้ละ
นี่เด้อ
มาปล้มเสี้ยนมาปล้ม
คุ้มมากเลยมา600 โลเนี่ย เที่ยวหาสุพรรษาคุ้มมาก
<laughs> คุ้ม ครับคุ้มมากเลยนะครับนี่
คุ้มมาก600 โล
พรุ่งนี้มาอีกก็ได้พรุ่งนี้ตอนเช้าก็มาเที่ยวมาดูมาเล่น
อ๋อ
หรือจะขี่ช้างไหมอ่ะ บ้านนิชาดา
เราท้องพ่อใหญ่ก็ไปดูพายงามต่อเลยนะครับนี่
แต่สักพักเลยกลัว
นี่นะครับก็มาชมพายงามต่อนะครับ
รอ ถ่ายภาพนะครับมาถ่ายภาพเลย
ยังมีรอยอยู่
เอา
ไปแห่มาเหรอคะเนี่ย
โอ้ย
ยังมีรอยอยู่เลย
นานแล้วครับมันเขียนสีมันไม่ได้
อัน นี้สีนี้มันไม่ออกง่ายนะครับ
อ๋อ
น้องงานที่สัตนาลัยไปทุกปีวะ
อยู่ได้นานครับนี่
ครับ
สัตนาลัยไปดูช้างทุกปีไหมหรือยังไง
ไม่ค่อยได้ไป
มันเป็นงานประจำปีไม่ใช่เหรอ
ที่สุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ได้ไปเลย
โอ้ไม่ใช่พิษณุโลกบอก ที่เขามีบวชประจำปีอ่ะอยู่ทางเหนือน่ะ ที่สัตนาลัยหรือเปล่ามันขึ้นจังหวัดอะไร
ศรีสัชนาลัยน่าจะอยู่สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยผมนึกว่าอยู่แถวพิษณุโลกนั่นเอง เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยถอยถอยลูกชายถอยเลย
อ่ะไป อันนี้ลูกชายพายงามนะครับนี่
ถอยละถอย ถอยนะถอย
สวัสดีค่ะ
ถอยถอย
คุ้มเลยนะครับมาก็เจอทั้งหมดทุกเชือกเลยนะครับนี่
ถอย มาเลยจ้ามาเลยเดินมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้า
ไป
มา
ใกล้ๆได้นะครับนี่
คนละข้างไหมหรืออยู่ฝั่งนี้ทั้งสอง
อยู่ฝั่ง
อ่ะถ่ายหน่อย
สวัสดี
เอา
บน action สูงบน สูงเออสูงสูง
สวยจังเลย
บน บน
เกิดมาเกิดใจชีวิต
ครับ
เตะได้ครับเตะได้ฮะ
จับได้ครับพี่ไพงามใจดีครับนี่
จับมือกันหน่อยแล้ว อ๋อ
นี่นะครับสัมผัสงวงนิ่มๆนะครับนี่
เห็นน้องหมาเห็นน้องหมา
ไม่ชอบหมา
ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันนะ
อ๋อ
ไม่ค่อยอยู่ใกล้กันนะครับ
เขาไม่ตื่นนะ
ครับมานี่นะครับพายงาม
เฮ้ยถ่ายรูปไหมถ่ายให้
ถ่ายรูปนิ่งภาพนิ่งเลยนะ เบน เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเฮ้ย
ด้า
บนเห็นไหมลอยลอยบนสูง
นี่นะครับ แพนด้าเข้ามาด้วยนะครับ
โลโล มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยบนสูง มาทีเอาช้างมาเข้ากล้องเลยเร็ว
อ๋อฟูจิมาแล้วควานช้างสุดหล่อ
นี่นะครับ
พี่ก็ช้างหน่อยตีมาเร็ว
ควานช้างสุดหล่อของเรานะครับนี่
บารมีพาบารมีเดินครับ
นี่นะครับมาแล้วนะครับนี่เอา
อ๋อครับผม
เจ้ายักษ์น้อยออกเดินนะครับนี่
FC ฟูจินะเขาว่างั้นมาเร็ว
ไปครับไปครับ
มาที่มดขอถ่ายรูปหน่อยกับยักษ์น้อยคู่กันเลยกับบัตรไอ้
นี่ก็กำลัง กลับมาจากเดินออกกำลังกายนะครับในตอนเย็นนะครับนี่
จะพา กันไปไหว้แม่ที่บ้าน ตากับยายนะ แม่นุชแม่ของแม่นุช
นี่นะครับ
เลยจะพาเขาไปด้วย เลยไปอำเภอไปซื้อของซื้ออะไรมา มาเร็วมา เอา
อ่ะคู่กันเลยนะครับนี่ยืนคู่กันเลยนะครับ
เบน เบนหลังลอยไป
นี่นะครับภาพสวยๆนะครับนี่
มาเข้ามาอีกเบนเห็นไหม จะแย่งแรงงานจะแย่งน้องครับแย่งอ้อยน้องครับ พี่มดมาแล้วได้เจอกันแล้วนะได้เจอแล้ว เบน
หันมาเร็ว
ขยับมาหน่อยครับขยับมาหน่อย เยี่ยขนาดมันเบนเห็นไหม เอา
หนึ่งสองสาม
เงียบเสียบหน่อยตื้อเรื่องไง เดี๋ยวรอยักษ์น้อยก่อนบนสูง
หนึ่ง สอง
บน
หนึ่งสองสาม
เอานี่
เสือเหรอ
โอเคครับสุดยอดเอา
ไอ้คือฟูจิอันเนี้ย
เออ FC ฟูจินะครับนี่
คลิปยังนี้มีคลิปไหม
ได้มาเจอฟูจิด้วยนะครับนี่
ถ่าย
กลับมาจากเดินออกกำลังกายนะครับ
ไม่ถ่าย ถ่ายเองเนาะ บีมดิเรื่องกลับบ้านแล้วมาแล้วไปปลูกช้างอาบน้ำพาไปบ้านไปไหว้ย่ายายหน่อย เอาเลยปิดคลิปก่อนครับมาครับปิดคลิปก่อนมา
เอาปิดคลิปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
ครับมาปิดคลิปเรียนครับ
ครับใกล้ๆเลยนะครับนี่
ครับวันนี้ก็
น้องน่ารักมากมาหา
ดีใจมากนะครับโอ้
ครับ
น้องเยอะๆนะน้องน่ารัก
อุ้มแพนด้าหน่อยอุ้มแพนด้าหน่อยอยาก
ไปหน้ามานี่ลูก
ด้า
เข้าเฟรมด้วยอ่ะ วันนี้แพนด้าเจอสาวด้วยฟูจิอาบน้ำให้แล้ววันนี้หลายวันเลยไม่ได้อาบน้ำให้
ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมนะครับคุณมดกับคุณแม็กนะครับผมอยู่พิษณุโลกนะครับวันนี้ก็ เก็บภาพสวยงามนะครับปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับผมบนสูง
บนเอาเสียง
ขอบคุณ
ในช่อง Family สีไทยครับเสียงครับเร็ว
เสียง เสียงอีกเสียง
ครับน้อย โอเคบ๊ายบาย
อุ้ย
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
หันหน้าใครอะลูก